ยินดีต้อนรับกลับสู่ Mr2Crazy1 สถานที่ที่เราจะพาคุณไปเจาะลึกรถยนต์ และรถกระบะที่ทุกคนกำลังพูดถึงด้วยภาษาที่เข้าใจง่าย และน่าตื่นเต้นหากคุณชื่นชอบรถกระบะที่ผสมผสานความแข็งแกร่งความสะดวกสบาย และเทคโนโลยีสมัยใหม่ อย่าลืมกดติดตาม เพราะวันนี้เราจะพาคุณไปทำความรู้จักกับหนึ่งในรถกระบะที่ถูกจับตามองมากที่สุดแห่งอนาคตนั่นคือ Nissan Navara 2026 Nissan Navara เป็นที่รู้จักมาโดยตลอด ในฐานะรถกระบะที่แข็งแกร่ง และเชื่อถือได้ได้รับความไว้วางใจจากผู้ใช้งานสายทำงานนักผจญภัย และครอบครัวทั่วโลกสำหรับปี 2026 นิสสัน เอ็นได้นำชื่อระดับตำนานนี้ก้าวเข้าสู่ยุคใหม่ สิ่งแรกที่สะดุดตาใน Nissan Navara 2026 คือดีไซน์ใหม่ที่ ดุดันและทรงพลังนิสสันให้ความสำคัญอย่างชัดเจน กับการทำให้รถดูทันสมัย และแข็งแกร่งยิ่งขึ้น ในขณะที่ยังคงเอกลักษณ์ของนวาระที่แฟนๆหลงรักกระจังหน้ามีขนาดใหญ่ และโดดเด่นไฟหน้าเลดที่คมชัดช่วยเพิ่มความมั่นใจ และความทรงพลังให้กับตัวรถบนท้องถนนฝากระโปรงหน้าดูมีมิติและแข็งแรงรูปลักษณ์โดยรวมให้ความรู้สึกบึกบึน แต่ไม่เทอะทะเมื่อมองจากด้านข้าง Nissan Navara 2026 ดูยาว และหรูหรามากขึ้น เส้นสายตัวถังดูเรียบเนียนขึ้น แต่ยังคงสื่อถึงความแข็งแรงและความทนทานซุ้มล้อที่นูนเด่น รองรับล้ออัลลอยขนาดใหญ่ ซึ่งไม่เพ นิยมช่วยเสริมความสวยงามแต่ยังเพิ่มสมรรถนะในการขับขี่แบบออฟโรดอีกด้วยด้านท้ายรถนิสสันได้ ออกแบบฝาท้ายใหม่ พร้อมไฟท้ายเลดดีไซน์ใหม่ ทำให้ภาพรวมดูทันสมัยและพรีเมียมมากขึ้น นี่คือรถกระบะที่ดูดีไม่ว่าจะจอดอยู่ในเมือง หรือวิ่งลุยโคลนบนเส้นทางภูเขาเมื่อก้าวเข้าสู่ห้องโดยสารของ Nissan Navara 2026 คุณจะสัมผัสได้ทันทีถึงความใส่ใจในเรื่องความสะดวกสบาย และเทคโนโลยี ภายในดูโปร่งและกว้างขวางขึ้นวัสดุที่ใช้มีคุณภาพสูงขึ้น ทั้งพื้นผิวสัมผัสนุ่มวัสดุที่ทนทานและเบาะนั่งที่นั่งสบายยิ่งขึ้นทำให้การเดินทางไกลเป็นเรื่องผ่อนคลายแผงคอนโซลหน้าดูทันสมัย และเรียบง่ายตรงกลางติดตั้งหน้าจอระบบอินโฟเทนเมนต์ ขนาดใหญ่รองรับการเชื่อมต่อสมาร์ทโฟนแบบไร้สายระบบสั่งงานด้วยเสียง และระบบนำทางขั้นสูงนอก จากจอมาตรวัดดิจิทัลถือเป็นอีกหนึ่งการอัปเกรดครั้งใหญ่ให้ข้อมูลที่ชัดเจน และสามารถปรับแต่งได้ผู้ขับขี่สามารถดูข้อมูลตั้งแต่ความเร็วอัตราการสิ้นเปลืองเชื้อเพลิงไปจนถึงข้อมูลการขับขี่แบบออฟโรดและการแจ้งเตือนด้านความปลอดภัยนิสสันยังปรับปรุงระบบเก็บเสียงภายในห้องโดยสารทำให้นวาระ 2026 เงียบกว่ารุ่นก่อนอย่างชัดเจน เสียงจากถนนและเครื่องยนต์ลดลงอย่างมาก ส่งผลให้ประสบการณ์การขับขี่สบายและผ่อนคลายยิ่งขึ้น ในด้านสมรรถนะ Nissan Navara 2026 ก็ไม่ทำให้ผิดหวังนิสสันคาดว่าจะนำเสนอเครื่องยนต์หลายตัวเลือกรัก รวมถึงเครื่องยนต์ดีเซลที่ได้รับการปรับปรุงใหม่ ให้ความประหยัดน้ำมันดีขึ้น และแรงบิดมากขึ้น ซึ่งมี ความสำคัญอย่างยิ่งสำหรับการลากจูง และบรรทุกหนัก นอกจากนี้ยังมีข่าวลืออย่างหนาหูเกี่ยวกับรุ่นไฮบริดของนวาเรซึ่งถือเป็นก้าวสำคัญของรถกระบะรุ่นนี้รุ่นไฮบริดจะผสานพลังที่แข็งแกร่ง เข้ากับการปล่อยมลพิษที่ต่ำลง และความประหยัดน้ำมันที่ดีขึ้นเหมาะสำหรับผู้ใช้ยุคใหม่ ที่ใส่ใจสิ่งแวดล้อมระบบกันสะเทือนของนวาเร2026 ก็ได้รับการปรับปรุงเช่นกันนิสสันมุ่งเน้นการสร้างสมดุลที่ลงตัวระหว่างความนุ่มนวลบนถนน และความแข็งแกร่งในการลุยออฟโรดไม่ว่าคุณจะขับบนทางหลวงไซต์งานก่อสร้าง หรือเส้นทางขรุขระรถคันนี้ถูกออกแบบ บอกมาให้รับมือได้อย่างมั่นใจพวงมาลัยให้ความแม่นยำมากขึ้น และคุณภาพการขับขี่โดยรวมก็นุ่มนวลกว่ารุ่นก่อนหน้าความสามารถในการขับขี่แบบออฟโรดเป็นจุดเด่นของนวาเรมาโดยตลอด และรุ่นปี 2026 ก็ยังคงรักษามาตรฐานนั้นไว้ด้วยโหมดการขับขี่ที่เลือกได้ระบบขับเคลื่อน4ล้อที่พัฒนาขึ้น และระยะห่างจากพื้นดินที่สูงขึ้น รถคันนี้พร้อมสำหรับการผจญภัย ระบบควบคุมการลงทางลาดชัน ระบบควบคุมการยึดเกาะถนน และแผ่นกันกระแทกใต้ท้องรถ ช่วยเพิ่มความมั่นใจเมื่อต้องเผชิญกับเส้นทางที่ท้าทายนิสสันเข้าใจดีว่าผู้ใช้นวาเรหลายคนต้องพึ่งพารถในสภาพแวดล้อมที่หนักหน่วง และนวาเร2026 ก็ถูกสร้างมาเพื่อตอบโจทย์นั้น ด้านความปลอดภัย Nissan Navara 2026 ก็โดดเด่น ไม่แพ้กันรถคันนี้มาพร้อมระบบช่วยเหลือผู้ขับขี่ขั้นสูงมากมายเช่น ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผันระบบช่วยรักษาช่องทางเดินรถระบบเตือนมุมอับสายตา และระบบเบรกฉุกเฉิน อัตโนมัติกล้องมองรอบคัน 360 องศาช่วยให้การจอดและการขับขี่ในพื้นที่แคบหรือเส้นทางออฟโรดง่ายขึ้นระบบเหล่านี้ไม่เพียงช่วยปกป้องผู้ขับขี่ และผู้โดยสารแต่ยังทำให้การใช้งานในชีวิตประจำวันสะดวก และปลอดภัยยิ่งขึ้น ความอเนกประสงค์ยังคงเป็นหัวใจหลักของ Nissan Navara 2026 กระบะท้ายถูกออกแบบ ให้ใช้งานได้หลากหลายมากขึ้น พร้อมระบบจัดการสัมภาระที่ดีขึ้น และวัสดุที่แข็งแรงกว่าเดิมไม่ว่าคุณจะขนเครื่องมืออุปกรณ์ ทำงานหรืออุปกรณ์แคมปิ้งนวาเรก็พร้อมลุยนิสสันยังเพิ่มความสามารถในการลากจูงทำให้สามารถลากพ่วง เรือหรือของหนักได้ง่ายขึ้นโดยไม่ลดทอนความมั่นคงในการขับขี่หนึ่งในสิ่งที่น่าประทับใจที่สุดของ Nissan Navara 2026 คือการผสมผสานระหว่างรถทำงานและรถไลฟ์สไตล์ได้อย่างลงตัวนี่คือรถกระบะที่พร้อมลุยงานหนักในวันทำงานและยังคงให้ความสบายและภาพลักษณ์ที่ดีสำหรับการเดินทางกับครอบครัวในวันหยุดนิสสันเข้าใจดีว่าผู้ใช้รถกระบะยุคใหม่ต้องการมากกว่าความแข็งแรงพวกเขาต้องการความสะดวกสบาย เทคโนโลยี และความประหยัดควบคู่กันไปในแง่ของตลาดโลก Nissan Navara 2026 ถูกคาดหวังว่าจะเป็นคู่แข่งที่แข็งแกร่งในหลายประเทศด้วย ยการผสมผสานระหว่างความทนทานฟีเจอร์สมัยใหม่ และดีไซน์ที่ดึงดูดใจทำให้มันเป็นคู่แข่งที่น่ากลัง ว่าสำหรับรถกระบะขนาดกลางรุ่นอื่นๆ ชื่อเสียงด้านความน่าเชื่อถือของนิสสันยิ่งช่วยเพิ่มความมั่นใจ ให้กับผู้ที่กำลังมองหารถกระบะคันใหม่ สรุปแล้ว Nissan Navara 2026 คือก้าวสำคัญของแบรนด์ที่ยังคงรักษาทุกสิ่งที่ทำให้นวาระได้รับ